ลูกเชื่อพระองค์จงใจ เชื่อใน พระองค์
สวัสดีครับพี่น้องผู้ฟังและพี่น้องคริสตชนที่รักในพระคริสต์เจ้า วันนี้เป็นวันพฤหัสบดี ของอาทิตย์ที่สิบเก้า เมื่อวานนี้เราก็ได้ยินว่าท่านโมเสสนั้น ก็นำประชากรมาถึงพรมแดนแล้วก็ตาย แล้วโยชูวาก็มารับหน้าที่แทน วันนี้เราก็เห็นว่า ชาวอิสราเอลนั้นกำลังจะข้ามแม่น้ำจอร์แดนไปสู่ดินแดนพระสัญญาเนี่ย มีอะไรเกิดขึ้น มีการ มีอัศจรรย์เกิดขึ้นเหมือนกับที่สมัยของโมเสสพา ชาวยิวข้ามทะเลแดง ก็คือ ในเวลาที่มาถึงแล้วแม่น้ำ ก็ยังไหลปกติ แล้วก็ ชาวยิว ก็แบกหีบพระสัญญาลง แม่น้ำก็หยุดไหลทันทีเลย นะครับ พระเจ้าตรัสกับโยชูวาว่าวันนี้เราจะทำให้ท่านยิ่งใหญ่ในสายตาของอิสราเอล แล้วก็ ให้นำหีบพระสัญญาของพระเจ้า เคลื่อนไปข้างหน้า พวกท่านจงลงไปในแม่น้ำจอร์แดนทันทีที่พวกสมณะแบกหีบพระสัญญาของพระองค์พระผู้เป็นเจ้า พระเป็นเจ้าแห่งสากลพิภพก้าวเหยียบลงในแม่น้ำจอร์แดนน้ำในแม่น้ำจอร์แดน จะแยกออกน้ำที่ไหลลงมา จากตอนบนจะหยุดไหลลงเหมือนกับเป็น มวลใหญ่เดียวกัน อันนี้เป็นอัศจรรย์ครั้งที่สองและไม่ใช่เป็นเรื่องบังเอิญ ถ้าจะมาดูแล้วก็เหมือนกับอัศจรรย์สองอย่างที่เกิดขึ้นในสมัยของโมเสสและสมัยของโยชูวาเนี่ยก็เหมือนกับเหรียญสองหน้า หน้าหนึ่งก็คือสมัยของโมเสสและหน้าที่สองสมัยของโยชูวา แล้วก็แม่น้ำก็หยุด ตอนที่โมเสสข้ามแม่น้ำทะเลแดงนั้นน่ะมันก็เป็นเครื่องหมาย เป็นสัญญาณบอกถึงการออกมาจากดินแดน ที่พวกเขาเป็นทาส แล้วก็ การข้ามของพวกอิสราเอลตอนนี้ก็คือการเข้าสู่ดินแดนพระสัญญา คือดินแดนแห่งอิสรภาพ เห็นไหมครับพี่น้องตอนแรกก็เป็นเป็นเป็นทาส แล้วโมเสสพาออกมา ต่อมาก็จะเข้าไปดินแดนพระสัญญาซึ่งเป็นดินแดนแห่งเสรีภาพเนี่ย ก็มีการมีอัศจรรย์เกิดขึ้นอีกครั้งหนึ่ง พี่น้องครับเราคริสตชนก็มีการข้ามสองครั้ง เหมือนกันในศีลล้างบาปของเรา ครั้งแรกก็คือ ศีลล้างบาปทำให้เราออกจาก ความเป็นทาส ซึ่งปีศาจนั้น กดคอเราอยู่ แล้วก็ อย่างที่สองนี่ก็คือ พวกเรารับศีลล้างบาปเราก็จะได้เข้าสู่ดินแดนพระสัญญาคือดินแดนแห่งเสรีภาพ ผู้ซึ่งพระเป็นเจ้า ทำให้เราเป็นประชากรของพระองค์ พี่น้องอย่าลืมนะครับในวันรับศีลล้างบาปนั้นพี่น้องได้เป็นประชากรสวรรค์ ดังนั้นก็ขอให้เดินสมกับที่เป็นประชากรสวรรค์จงหลีกเลี่ยงบาปทุกชนิดจงทำลายทุกอย่างที่ ที่ กีดขวางทางในการดำเนินดำเนินชีวิตแห่งความเชื่อ ไม่ใช่ไป ไปพะเนาพะนอมันนะครับ พระเป็นเจ้าพระบิดาของพระเยซูคริสต์เจ้า ได้ ทำให้ท่านเป็นอิสระจากบาป แล้วก็ ทำให้ท่านบังเกิดใหม่ด้วยน้ำและพระจิตเจ้า และท่านตั้งแต่บัดนั้นท่านก็เป็น ประชากรใหม่ อันนี้ก็คือจารีตศีลล้างบาปที่เราจะได้ยินเวลาที่คุณพ่อโปรดศีลล้างบาปส่วนในพระวรสารวันนี้พระเยซูเจ้าบอกให้พวกเรา ได้ ยกโทษไม่ใช่เจ็ดครั้งเจ็ดสิบเจ็ดหนแต่เจ็ดครั้งเจ็ดสิบหนก็คือว่าทุกครั้งที่ใครคนหนึ่งเนี่ยมาทำ ผิดต่อเราเนี่ยเราก็ต้องพร้อมที่จะพิจารณาช่วยเหลือเขาให้มีโอกาส ครับถ้าเราอภัยเขาด้วยใจจริงแล้ว เราก็เหมือนกับจะ สร้างสะพาน ที่ จะโยงระหว่างเรากับพระเป็นเจ้าเพราะสักวันหนึ่งเราจะต้องเมื่อออกจากโลกนี้ไปเราจะต้องมีสะพานสะพานหนึ่งเขาเรียกสะพานของการให้อภัยเนี่ย ที่เราเป็นคนบาปยังไงยังไงแต่ถ้าเราให้อภัยแก่คนอื่นเนี่ยเราก็ยังมีสะพานนั้นหนึ่งที่จะเดินข้ามไปสู่สวรรค์เพราะพระเป็นเจ้าเองก็เป็นผู้ที่ให้อภัยเราเสมอ พระเยซูเจ้าบอกว่าจงให้อภัยแก่คนอื่นและพระเจ้าจะให้อภัยแก่ท่าน เพราะฉะนั้นการประกันที่ที่แน่นอนที่สุดก็คือ เราจะต้อง ให้อภัยแก่คนอื่น นี่ก็คือการการประกันความรอดของพวกเราให้อภัยจากใจนะครับให้อภัยแล้วก็ลืมด้วยไม่ใช่บางคนบอกแหมฉันให้อภัยเธอแต่ฉันลืมไม่ลง ถ้าอย่างนี้ก็คือการอาฆาตบาดหมางไม่ใช่การให้อภัย พระเยซูเจ้ายังบอกอีกตอนหนึ่งว่า เป็นบุญของผู้ที่มีใจเมตตากรุณาต่อคนอื่น พระเจ้าพระองค์ก็จะมีใจเมตตากรุณาต่อเขาเช่นกัน ขอพระเจ้าประทานพระพรให้พี่น้องได้มีความสุขใจทุกๆวันนะครับ
ข้อรำพึงจากพระวาจาที่ท่านรับฟังจบไปแล้วนั้นโดยพระอัครสังฆราชหลุยส์จำเนียรสันติสุขนิรันดร์